วันนี้เรามีเทคนิคการพูดดีๆ จากหนังสือ 90 เทคนิคเล็กๆ ง่ายๆ พูดกับใครก็ได้สบายใจจัง มาฝากกันครับ เมื่อรู้สึกแย่ที่คุยไม่เก่ง ให้หาเวลาทบทวนตัวเองก่อนนอนสัก 10 นาที แล้วเขียนบันทึกว่าเราทำอะไรไปบ้าง วันนี้รู้สึกยังไง ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เวลามีคนถามอะไร ก็ทำให้เราตอบได้อย่างคล่องแคล่วครับ เทคนิคการคุยในที่ประชุม คุณต้องเตรียมสิ่งที่จะพูดแบบสั้นกระชับ เมื่ออยู่ในที่ประชุมต้องดูจังหวะการพูดให้เหมาะสม และที่สำคัญทำตัวให้ดูมั่นใจเข้าไว้ครับ สร้างบทสนทนาด้วยการถามเกี่ยวกับความชอบ เช่น งานอดิเรกที่เขาชอบ ที่นอกจากจะช่วยให้ลดความกดดันในการพูดคุยแล้ว คุณยังจะได้รู้จักตัวตนของคู่สนทนามากขึ้นด้วยครับ มาเปลี่ยนคุณเป็นคนที่คุยเป็นไปกับ 90 เทคนิคเล็กๆ ง่ายๆ พูดกับใครก็ได้สบายใจจังเล่มนี้ครับ